นะพี่มาพี่เร็ว พามาเบิ่งหยัง เบิ่งหยังอยู่ในถ้ำ
โอ้ยขี้เกียจมันพี่น้อง
เอามือจับเปิดดีๆเดี๋ยวสิไปถือลมอีก
อืม
งานเขาดิ
ถือดอกมันอยู่ในถุงเฮาต้องใส่มา
โอ้ย เห็ดเขาไข่อีกแล้วพี่น้อง
จังหมานจังหมาน
โอ้ ยมันนี่ดวงดีครับ ผ่านหมู่บ้านดวงดีละโงก
มันนี่มันออกมันนี่
เปิดแสงบ่นี่เอาเบิ่งชัดๆครับพี่น้อง ว้าวดอกนี้งามแห้งครับ
อืม
มันแล้วครับพี่น้องอุ้ยเห็ดเขาไข่ครับผม อืม สาวลินหายังไง อุ้ย พออีกแล้วพี่น้อง เห็ดเขาไข่อีกแล้วครับอุ้ยดอกนี้ เบิ่งเบิ่งพี่น้อง เอฟซีเบิ่งครับอุ้ย
ไข่เขียวตัวนี้ ไข่เขียว
อันนี้ไข่หลังเขียว
ไข่เลยเลย
โอ้โห จูมใหญ่งามแห้ง
ตัวนี้สีหอมแห้ง
แต่ว่าหลังหักซ้ำๆนะจังหน่อยจักถืออหยัง ปานอุกกาบาตเลย ยังละ สาวลิน บ่าวเบสอีกแล้ว งานเขา เห็นตะไคร้เลย เหลืองอลามเลยพี่น้อง เอางานเขาเลย โอ้ย อลังการแล้วครับพี่น้องเบิ้ง เออละโงกเหลือง อุ้ยดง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 
เล่งมาเล่งมา
ละโงกเหลืองบักยางไงเลยพี่น้องดอกนี้เบิ้งโอ้ยอลังการแล้วครับพี่น้องมาแล้วครับผม ครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ช่องเบสไลฟ์สไตล์ทุกทุกคนครับมื้อนี้มาพบมาพอกับบ่าวเบสสาวลินครับอยู่หมายป่าบ้านจรัสอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ครับ พิกัดหนองใหญ่ครับแต่มื้อนี้เดี๋ยวมาเปิดช่องอยู่ในป่าครับพี่น้อง มื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบห้า เดือนเมษายนสองห้าหกแปดครับพี่น้องโอ้ ย่างเขามาในป่า
หอนแห้ง
คือมื้อนี้ย่านว่า บ่ชัวร์กันเลยครับมาเปิดในป่าครับ เอาให้พ่อเฮ็ดก่อนจะค่อยเปิดเนาะ แต่ตอนนี้ก็พอแล้วครับพี่น้องไปไปเบิ่งนำบาเบสาลินกันเลยครับว่าสิพอเห็นหยังครับผม ไป เบิ่งครับ สาวลินย่างเข้าไปแล้ว
สองดอก
หืม
สองดอกบอก
คือว่าซั่น
อันนี้ว้ายเอาแล้ว เอาแล้ว
โอ้ โหเปื่อยลงแล้วบ่นั่น
พี่พี่พี่
อู้ยเห็ดไข่ตัวเทาเห็ดเขาไข่ตัวเทา
ใคร
เห็ดเขาไข่ตัวเท่า
นี่
ให้อีกอู้นี่อีก
นี่สามดอก
เอา
อ้า
เอา สาวรินเปิดเปิดเปิดอุ้ย นี่ดอกน้อยทั้งในอีก ไอ้ยะ
เดี๋ยวออกมาทางนี้กันเด้อ
อืมมีดอกจูมอีกนี่ อืม นี่เห็ดเขาไข่ปลาจรัสครับพี่น้อง ใครเคยเห็นบ่นี่ได้เห็นแล้วนี่ เป็นบุญตา
อันนี้เปิดล่อแล้วเด้อ
อืม
อ้ามีลูกน้อยอีก
เอ้ามีลูกน้อยข้างๆอีกว่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งตัวนี้ โอ้เด็ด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 ลองนี่ นี่เดี๋ยวไปเข้าไปเบิ่ง
เบิ่งดอกนั้นดูเพาะมีลูกน้อยบ่
โบอันนี้เน่าเปื่อยเหรอแม่ อุ้ยเขาสองดอกแล้วนี่
สองดอกแล้ว
เมียน
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ทำมาเบิ่งทั้งพี่กัน
โอ้โห
อืมเบิ่งดอกนี่ครับพี่น้อง โอ้ อือเป็นไงครับ
นี่
งามบ่ครับพี่น้องอุ้ยเอา มาเบิ่งสาวลินกันครับนี่
กันทีละ
สาวลินนั่งถ่ายอยู่พี่ ว้าย
อืมว้าว
เห็ดไข่ปลาจรัส
เห็ดใครเห็ดใครเห็ดมันใช่ไหม
แต่หากบ่งามซ้ำเห็ดเขื่อนตะเก้าดอกเนาะ
จ้ะ
เห็ดบ้านเฮา งามกว่า
โบอันนั้นเขาก็อยู่ข้างห้วยเนาะพ่อ
แต่ว่าที่ได้เก็บเห็ดเขาไข่หลายสุดก็คือ อยู่ป่าบ้านคะนาเนาะ
จ้ะ
อันนั้นอู้แรงคักๆเลยเลย
อืม
อ๋อ โอ้ มีบ่
อ้าว
เอ้า งอยอีก
โอ้ยนี่
คุณน่ะ
นี่ลงเมืดเน่าเมืด เนี่ยมึงมันเปื่อยเหมือดพี่น้อง
นี่ดอกหน่อยๆแม่นี่นี่
นั่นเลยอย่าไปจับ
เอามา จนขาแตกแล้วไหม โอ้
ไม่ไม่
โฆษณาครีมต้องเขาแล้วเนี่ย
บ่แม่นห้อยกินหมดแล้ว บ่แม่นขาเขาเปื่อย
<laughs> โฆษณาครีมต้องเขาแล้วเนี่ย ขาแตกเบิด หมูแรงแห้งหมาน เป็นไงครับสาวลินจำบ่
มัน เต็มตาเต็มตาเด้อพี่น้องมันนี่
อืมหมูแรงแห้งหมาน
แจ่มเลยค่ะ
หมานเห็ดเขาไข่อีกต่างหากนะหมูแรงแห้งหมานนะ ไปพี่น้อง ไปลุยไปรุ่นน้ำกันต่อครับ นะพี่มาพี่เร็ว พามาเบิ่งยัง เบิ่งยังอยู่ในถ้ำ
เดี๋ยวสิเชียร์ให้มันพี่น้อง
เอามือจับเปิดดีๆเดี๋ยวสิไปถือลมอีก งานเขาดิ
ถือดอกมันอยู่ในถุงเขาต้องใส่เนาะ
โอ้ย เห็ดเขาไข่อีกแล้วพี่น้อง
จังหมานจังหมาน
โอ้ ยมันนี่ดวงดีคัก ผ่านหมู่บ้านดวงดีละโงก <laughs>
มันนี่
เปิดแสงบ่นี่เอาเบิ้งชัดๆครับพี่น้อง ว้าวดอกนี้งามแห้งครับ
โอ
โอ้้ยดอกงามแห้งครับพี่น้องเออนี่มันต้องซี่นี่
ย โอ้ โอ้ยหลุดมือ
มันจังคือจังพ่อไปสู่กับ
อื
เห็ดปลาขนาดได้เลยนี่
ม หอม
ใหญ่ปานนี้เนาะงามปานนี้
มีดอกไหม
ไข่ โอ้ อ๋อเดี๋ยว อี
อ้าว
โอ้สองจุ่ม
ได้ได้
อุ้ยอุ้ยน้อยๆยังมี
ได้ได้
น้อยๆพ่อ
ได้
อ่าเอาแล้วพี่น้อง มันแล้วครับพี่น้องอุ้ยเห็ดเขาไข่ครับผม เอา
มันนี่ไม่ได้ลืมถุงมือ
ดีตัดสินใจมาอีกมือนึงเนาะ หันบ่มาซ้ำอีกมือนึงนี่เรียบร้อย
ลืมกระเป๋าลืมถุงมือเลย
อืม สาวลินหาหยังอ่ะ อุ้ย พออีกแล้วพี่น้อง เห็ดเขาไข่อีกแล้วครับโอ้ยดอกนี่ เบิงเบิงพี่น้อง เอฟซีเบิงครับโอ้ย
ไข่เขียวตัวนี้ ไข่เขียว
อันนี้ไข่หลังเขียว
ใช่เลยเลย
โอ้โห จูมใหญ่งามแห้ง
ตัวนี้สีหอมแห้ง
แต่ว่าหลังหักซ้ำๆนะจังหน่อยจักถืออย่าง อันอุกกาบาตหลุด พี่น้อง
โอ้ยขาแม่
อื้อขา อด
อุ้ย
ขาขา
อุ้ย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 
มาอลังการแท้เนาะ
งามแห้ง
สุดยอดแล้ว อู้ดวงดีครับมาพอเห็นเขาไข่ เออเขาไข่ปลาจรัสครับพี่น้อง ปีหกแปด เจอพี่ เจออีกแล้วเจออีกแล้ว ไผมาปกไว้บน
แม่นเพิ่น
โอ้ คือ ขามันพี่น้องเบิ่งขา ป๊อดขา อีพ่ออีแม่ โอ้ยเบิ่งขา อือหือ งามแฮง เห็ดผึ่งแดงข้ามครับผม มา เห็ดผึ่งแดงข้ามมือที่สองครับ
โอ้ย
อู้ยปาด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 อีหลีเลยดิ อุ้ย
งาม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 
อืม งามพูด ขาจะได้ไงอลังการครับเจ้ เอาละครับพี่น้องอ่านนะครับ มือที่สองก็ยังมีเห็ดผึ่งแดงข้ามอยู่ ไปเอา
มันโมเมนต์มือที่สองแล้ว
โบครับ เห็ดผึ่งเขาน้อย นี่ขาขาวๆ อ่ะสู้ๆเด้อพี่ปวก ปล่อยเสือเห็ดให้หลายๆย่างให้มันทั่วปลาเลยเด้อ นี่แหละบวกปล่อยเสือเห็ด
โอ้ เห็นเนาะ
แตกเป็น
มันบ่
กีบดอกไม้เลย
มันแดงข้ามอยู่บ่
แมน ถือเอียงเจาะ
บ่แม่น แดง
แดงหลังชมพู่บ่
หลังชมพู่ไอ้ ที่บอกว่าขาขมๆนะ
โอ้เห็ดเพิ่งเขา บ่ขมได้ล่ะ หึ ว่านี่เห็ดเพิ่งขมตัวนี้ โอ้ย คือขาใหญ่ผิดปกติเมื่อก่อนคือขาหน่อยๆอืมแป้งจุ่มๆมันก็ยังเหลืออยู่ตัวพี่น้อง นี่ คุณ สาวเรียนเกมเห็ดแป้ง นี่นี่อ๋อ โอ้ย เบิ่งครับพี่น้องอืม เห็นบ่ เก็บเบิดช่วงนี้ เห็ดยังก็เอาแต่วันหนึ่งเห็ด ถึงคมนั่น บ่เอาเพราะว่า แป้งเจาะจนท้องเปื่อยไปแล้วเนาะสาวลินเนาะ
อืมพี่น้องเอาได้บ่
ได้อยู่หรอวะ โอ้ยังงามอยู่
ได้อยู่
เห็นว่าก็ได้ โอ้ยเบิ่งดอกนี้
ดอกนี้คือสิบ่
หวานเป็นเสือไปซะนะจีกวะ
เออ อิหยังประกากน้ำ
อืม คุณเข้าไปข้างในนั่นเนี่ย อ่ะร้านเสือเท่านี้แหละ
โอ้
ได้ดอกเดียว
อืม
สองดอกได้ดอกนึง สาวดินบอกว่าพูนพูนเห็นวะ อีเด้พูนพูน เบิ่งพี่น้อง มาดูกัน งามบ งามบ อีกดอกนึง โอ้ คือสิสมบูรณ์ดอกนี้ อืมแล้วเฮ็ดอิหยังข้างๆเฮ็ดไอเทียนนั่นบ่เนาะอิหยังเหลืองๆคือจ่อย โอ
อืม้
คือแห้งกันแต่พี่น้องเบิ่ง โอ้ยเบิ่งพี่น้องโอ้สมบูรณ์สมบูรณ์ โอ้
โอ้โห
ย ขาแม่
บาบิดมากมากเด้อพี่น้อง
อืม ต้องมักเบาเบียดเลย คือในขาเขาน่ะสิมีบุญคือจังบุญน้ำหวานน่ะเนาะ คือจังกินอหย่างวะ นอบักพร้าวน่ะ มันสิเป็นหวานหวานมันมัน
ยอดพร้าวยอดพร้าว
เออยอดบักพร้าวนะ <laughs> บอกบอกผิด เออเอามาแล้วครับพี่น้อง พออยู่เรื่อยๆครับเห็ดเผิงแดงข้าม เอาเอาละครับ สาวลิน
จะเลยจะเลยเร็ว
สะดีดสะดิ่งแบบนี้ต้องมีอย่างอีกแล้ว
พี่น้อง นี่นี่นี
โอ้ย เอาอีกแล้วครับพี่น้อง
นี่
ละโงกอีกแล้วละโงกอีกแล้ว
อืม
นี่ มาสองมือกับมาละโงกสองมือตัวนี้เอาละ ว้าว มานแล้วมานแล้ว
อืม
ปัดปัดปัด แต่ว่าละโงกช่วงนี้เขาจะออกห่างเนาะ
จ้ะ
ยังหลายสุดกับที่เก็บได้เมื่อวานก็สี่ดอกเนาะสาวรินเนาะ
จ้ะ
หลายสุดแล้วเมื่อวานเก็บได้ ยังน้อยสุดกับหนึ่งดอก <laughs> ไป มาแล้วครับผม
เก็บบ่ได้จักดอก
สาวลิน มาพี่มาพี่ ข้าแต่เด็ดบังแงวอยู่โอ้ยมาเบิ้ง นี่เบิ้งยังนี่
โอ้ย
เป็นไดครับพี่น้อง
โอ้ย
เอาอีกแล้วละโงกเหลืองอีกมืออีกแล้วครับพี่น้อง้
โอ ยจักหน่อยนี่
บู
จักดอก
เบิ้ง
โอ้ย
เอาเอาหนึ่งว่ามีใครนำ
ว่ามันสามดอกว่ามัน
เอา สำนีกับหมานอีกแล้ว มองละสองดอก
นี่ สาวลินข้าไปเก็บอยู่เนาะ
คุณนะ สาวลินพอดีเขา
โอ้ย
ตัดบางแงวกิ่งบางแงวหล่นอยู่บางนี้นี่
เปรี้ยวเป็นตาหนายพี่น้อง
นู่นนะ
เฮ้ย
เอาเอาเห็ดก่อน
เอ้า
เอา ใส่กระทะบาเบ็ดไปกัน เอาเบิ่งเห็ดก่อนพี่น้อง <laughs> บักแงวไว้ทีหลัง อุ้
โอ้ย
ยงามเพลงเอา เอางัดเลยสาวลิน
อืม
โอ้
อ่ะ
มีด
มีดคมคม
โอ้มีดกับบ่ไปนำเลย ปาดขากับบ่เข่าคนนี้ โอ้ย
ผัวบ่รับให้เนาะ
คนยานเมียรับมีดบ่คมดอกเด้อ <laughs> ไป ยังละ สาวลิน บ่าวเบสอีกแล้ว งานเขา เห็นตะไกลเลย เหลืองอลามเลยพี่น้อง เอางานเขาเลย อลังการแล้วครับพี่น้องเบิ้ง ละโงกเหลือง อุ้ยดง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 
เล่งมาเล่งมา
ละโงกเหลืองบักยางไงเลยพี่น้องดอกนี้เบิ้งโอ้ยอลังการแล้วครับพี่น้องหมานแล้วครับผม สุดยอด เริ่มงัดเลย แพ็คกูดอกนี้ เฮ้ย นึกว่าสิได้แต่มองละสองดอกสองดอกแล้ว นี่ยังมีซุ่มยุ่งอยู่ตัวนี้เนาะสาวลินเนาะ หม่องนี้มีสัญญาณเลย ป่าจรัสนี้มีสัญญาณอยู่เลยแต่มีเป็นบางหม่องเนาะ
เส้นผม
ไอ้ เจ้าว่านะ อุ้ยงึดแต่ดอกนี่ไหมพี่น้อง
งาม
อลังการเนี่ยครับ แห่งป้านนี้ยังดอกบักเริ่มเพิ่มเลย <laughs> โอ้ใหญ่แห้ง นี่ โอ้ในเวลาเขาโซ่ขึ้นนาแล้วบัดนี้ ป๊าดพี่น้องเป็นไดเป็นไดฝีมือสาวลิน แจ๋ว
ได้หลายก็บ่าวเบสเด้อพี่น้อง
ใส่ถุง
บ่าวเบสพอสองดอก
นี่ละโงกเหลืองบาเบตุนสองดอกข้างล่าง
ดอกนี้แห้งเลย
อันนี้เขาใส่ถุงไว้เพื่อ
บ่ให้มันบาน
บ่ให้บานครับพี่น้องแล้วก็รัดแน่นๆไว้
เพราะว่า เฮามาไกลแห้งเนาะ
อืมบีบลมออกง่า เพราะว่าส่วนสิออกไปรถส่วนสิปิดคลิปอีกอะ
เพื่อสิกลับบ้าน
บานพอดี <laughs> คันเอาไว้ทางนอกเนาะ นี่มันคือสูตรบอกหลายเทื่อแล้วเลยครับท่านผู้ใดจำเบิ่งคลิปก่อนๆมาเนาะ เออก็สิจำได้อยู่ อ่ะพี่น้องลุยกันต่อครับ
พี่น้อง
โอ้โห ละ ละโงกสีทองพี่น้อง
งามแห้งเนาะ
เมื่อวานก็พอดอกหนึ่งสีทองทอมนี่แหละเนาะ
เอาเลย
เอ้ยละโงกดงสีทอง อือหือดอกคือเป็นแนวนี้ <laughs> ป้านตุ๊กตาเลย เนาะนึกว่าตุ๊กตาหมี มานี่แหละพี่น้อง แต่หากได้ดอกเดียวบ้างนี่
โอ้ยมันแพ้อีหยังงามแท้
แดงข้ามแพ็คคู
หมดหมด
อุ้ยหมดหมดหมด
หมดหมด
เอาเร็วๆหมดขึ้นกล้อง โอ้ย โอ้ เดี๋ยวเปิดถามเล่นเลยเดี๋ยวได้มาเก็บ
อีหยัง
ละโงก
กัดนะนะ
<laughs> บานแล้ว อู้ดอกนี่ก็เหี่ยวเอ้าข้อหักบัดนี้
เป็นหยังมันถือห้อยกั้ด
อู ย บ่แม่นขาเปื่อยแล้ว
กัดกัดบ่ได้เปื่อย
ขาเปื่อยข้างล่างอะ เบาเพิ่นเปื่อยแล้วนะ
โอ้ย
โอ้
อันนี้บานบ่บานก็สิได้เอาเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวจะ
แต่แข็งดีแห้ง
จะไปแกงสู่ญาติพี่น้องกิน
มื้ออื่น
มื้ออื่นวันที่ยี่สิบหก
แล้วก็สิ ไปเที่ยว
ตอนแรกก็สิไปเที่ยว
ขวัญแตก
ไอ้
หมอลำจ้า
หมอลำไอ้ ระเบียบเนาะ ระเบียบวัฒนศิลป์ มาบ้านขวัญแตกครับ
ระเบียบยังบุได้ยินมาข่าวๆว่าระเบียบเนาะ
ได้ยินข่าวๆว่าระเบียบแหละ ยี่สิบหกพอกันเด้อครับอยู่ขวัญแตกครับ เอฟ ซี ขวัญแตกทั้งหลาย <laughs> รอตอนรับบ่าวเบสนะเด้อบ่าวเบสสาวรินทร์สิไปหาเด้อมื้ออื่น ปล่อยแล้วพี่น้อง
โอ้ยพ่อพี่น้อง
แดงข้ามครับ
โอ้ยขาไหม
อู้ขา
โอ้ยมันก็ทอง
อืม นิ่มบ่
ดูดิ
สาวรินว่านิ่มๆโอ้ยสิบ่นิ่มจังไดดอกเปื่อยเบิดแล้ว อาตัดเอาแต่ขา ปล่อยเสือโยนไปใกล้กันแน่เออพอกระจายเสือนี่จังหน่อย
ขาเอาได้บ่ล่ะ
ขาได้บ่น่ะ อู้ เห็นบาปเนาะมองหวานๆก็กินไปจนเบิด <laughs> มองบ่าวเบนมักไหม หวานๆกรึบๆเพิ่นได้น่ะ
โอ้ยกินก็สิได้บ่ซั่น
นู่น
ได้บ่
เอาเลย
ตัวงามๆบ่ทายนะ
นู่ ไป พูดดอกหน่อยข้างหลังเลยเอาตัวไหนก่อน
เอาได้บ่น้อง
โอ้เอาได้ปะล่ะ
ได้อยู่
ได้อยู่ พอซิมซิมบ่ <laughs> มาพี่มา
ไปเบิ่งดอกไงดิได้บ่
โอ้ ดอกไงดอกไง นี่ เห็นบ่พี่น้อง
มาจ้ะ
โอ้ ไงแห้งดอกนี้
โอ้ยก็สิได้ครึ่งนึง
เป็นไดๆเนาะนี่เนาะ
ได้ครึ่งนึง
เก็บเลย เป็นไดล่ะเบิ่งไตทองเอาพ่อใดบ่ล่ะ ว้ายเสียดายเด้เนาะ ต้นแม่งเจาะเบิดครับ
ขาด บ่ได้เลย
อด
มาช้าไป
วานเสือไป เรียบร้อยดีครับ <laughs> บ่เป็นหยัง เดี๋ยวเป็นเสือต่อไป
เอาได้บ่ มันเน่าอีก
จักเหลวมาลุ้นกัน
โอ้
อื้อหื
ได้อยู่จ้า
อ งามอยู่ มาที่ต่อ
โอ้ นี่ไม่เฮ็ดเห็ดละโงก
ใช่
เน่าหมดเลย เปิดเบิด อึ๊บโอ้
อืม
เอา โอ้อย่างนี้เนาะ
<laughs> ฮู้นี่ต้องบอกสิ
อืมบ่
นี่ครับพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งผลงานในมือนี้ครับนี่ ตะกล้องมาเบิ่งใกล้ๆ เป็นจังไดครับ นี่ หมูแรกครับเห็ดข้าวไข่ครับพี่น้อง <laughs> แล้วก็มาพอละโงกครับ แล้วก็เห็ดสลับกันก็ เห็ดเผึ่งแดงข้ามเนาะ
จ้ะ
มื้อนี้ก็มีอยู่ สี่เห็ดเห็ดผึ่งเขาหน่อยมีอยู่สองดอก <laughs> โอเคครับผมกระมานอยู่ครับผม
ไอ้กระเต็ม
แล้วก็เห็ดแป้งเออมีอยู่หาเห็ดตัว เห็ดแป้งน้ำ มีเห็ดข้าวไข่เห็ดละโงก เห็ดผึ่งแดงข้าม เห็ดผึ่งข้าวน้อยเห็ดแป้งนะมีทั้งหมดห้าเห็ดครับ ก็สรุปว่าหมานี่ครับนี่ครับเกือบเกือบพูนครับ เนาะ โอเคก็สรุปว่าหมาอยู่ ครับ ก่อนจบคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บาเบสาวลินนำด้วยนะครับเป็นแสดงเป็นกำลังใจให้บาเบสาวลินในคลิปใหม่ๆนะครับ บาเบก็ขอขอบคุณครับทุกกำลังแรงใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะครับที่สนับสนุนบาเบสาวลินครับขอบคุณครับ บาเบกับผมมีอย่างแล้วบาเบก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย ไปบอกกันคลิปใหม่คลิปหน้าครับผม
อันนี้เรารถที่นี่เราโสดนะ
ก็จรันก็ออกติดพอออกติดพอจรันติด